ฝากดูแลแม่ด้วย
นะ
แม่เหนื่อยมามากแล้ว
จะให้ใครดูแล
ฝากทั้งโก้ทั้งแก้ม ทั้งติ๊ก ทั้งไมเคิล
อืม
แม่ดูแลเราได้ทุกๆวันเป็นวันลูกแต่
อืม
ลูกๆต้องเป็นดูแลแม่ทุกๆวันให้ดี
อ่า
ไม่มีอะไรจะฝากนอกจากทำดีได้ดี ชีวิตเราก็จะดีขึ้น
อืม
ก็ศึกษาธรรมะ ทางครอบครัวจะได้ พัฒนาจิตใจดีขึ้นทุกคน แล้วก็ไม่มีความทุกข์
จะได้
ก็ฝาก
สามัคคีกัน
แล้วก็ ฝาก ฝากแม่ไว้ด้วย
อืม
อยู่ด้วยกันรักกันตลอดไป
เพราะว่าแม่
รักกันแล้วก็ต้อง มีธรรมะให้กัน รักกันแบบมีปัญญา
อืม
รักกันแบบไม่ให้มีเวรมีกรรมต่อกัน
อืม
นะ
แล้วทำยังไงทำยังไงจะไม่ให้มีเวรมีกรรม
แม่ ก็ สิ่ง ก็ถ้าได้ศึกษาธรรมะไปได้ระดับหนึ่งแล้วก็ต้องต้องรู้ว่า เราจะเกิดปัญญาขึ้นมาเองว่าเออเวลาที่เราโมโหสิ่งใดที่ควรพูดสิ่งใดไม่ควรพูดให้อีกคนหนึ่งเขามีอคติกับเรา
อืม
เนี่ยก็คือธรรมะแล้ว
โดยเฉพาะกับแม่
โดยโดยเฉพาะกับแม่คือพระอรหันต์อย่า
เออ
อย่าไปตำหนิว่ากล่าวไม่งั้นบาปก็จะมหาศาลเลย ส่วนพระอรหันต์ที่ดีก็ต้องเกื้อกูลลูกสอนลูกสอนด้วยปัญญาอย่าสอนด้วยอารมณ์อีกต่อไปนะจ๊ะ
อืม
จ้า
อืม
เรา happy แล้วเรามีธรรมะเรามีทุกเงินทองมันก็สำคัญแต่สิ่งสำคัญเหนือกว่าเงินทองก็คือ สิ่งดีๆให้กันจนกระทั่งจากกันไปอีกในภพนี้ชาตินี้ก็เจอกันภพหน้าชาติหน้าก็มีแต่สิ่งดีให้กันสาธุสาธุ
อืม เอาฝากแล้วให้พี่แก้มหน่อย
พี่แก้มเลิกอาชีพเหล่านั้นได้แล้วอาชีพเหล่านั้นมันเป็นบาปเป็นกรรมแต่ก็ให้ไปคิดเอาเองว่าจะเลิกเมื่อไหร่